สนับสนุนโดย หมูแดดเดียวสุมหัว กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดี สนใจสั่งซื้อ LINE แอดสุมหัว
สวัสดีครับ กลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกับที่นี่ลูกทุ่งครับ ไรอัลและลีโอซ้อมคอนเสิร์ต มนต์รักเพลงละคร เรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตของทั้งคู่ครั้งแรกกับไรอัลกาจบัณฑิตและลีโออาทิตย์ศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดที่ล่าสุดวันก่อน ซุ่มซ้อมคอนเสิร์ต มนต์รักเพลงละคร โดยคุณพระช่วย คอนเสิร์ตส่งท้ายปีสุดอบอุ่น พาย้อนรำลึกบทเพลงดังจากหนังและละครในความทรงจำ โดยจะจัดขึ้นในวันที่ 5 ถึง 7 ธันวาคมนี้ ณ KBank สยามพิกฮอลล์ชั้น 7 สยามสแควร์วัน เปิดจองบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ โทร 02 262 3456 โดยลีโออาทิตย์โพสต์ข้อความระบุว่า ซ้อมคอนเสิร์ต คุณพระช่วยสำแดงสด 14 นาฬิกา อย่าลืมชมไลฟ์สดขายบัตรแบบพิเศษ ทางเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดกันนะครับ หลังจากนั้นก็มีแม่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก อาทิ แค่ซ้อมยังน่ารักขนาดนี้เลย หล่อมากครับ น่ารักที่สุด สวัสดีจ้า เจ้าเสือน้อยสู้ๆ ทำให้ดีที่สุดครับ ขอให้ปังๆเฮงๆนะคะ สวัสดีครับน้องลีโอหล่อมากครับ ความน่ารักของคนเก่งเจ้าเสือน้อย รอชมอยู่ค่ะ ส่งโพสต์มาให้แม่ๆดูหล่อเท่มากๆ ทำงานให้มีความสุขนะคะ คุณเสือน้อยที่น่ารักจ้า น้องลีโอสวัสดีครับ คุณแม่เป็นเด็กดี เด็กเก่งมีความสามารถทำได้ทุกอย่างจริงๆ จงเจริญเจริญรุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไปครับลูก รักลูกนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทุกข่าวสารจากที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ Mr. News ที่นี่ลูกทุ่ง รายงาน